ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับในฐานะของประธานจัดงาน Crown Celebration Brilliance Jewelry Extravaganza ในครั้งนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณโซอี้นะครับ ซึ่งเป็นกูรูในด้าน online marketing ซึ่งมีคนติดตามเป็นล้านคนนะครับ วันนี้ได้ให้เกียรตินะครับมาเป็นแขกสุดพิเศษในงานนี้ แล้วได้ร่วมเดินแฟชั่นโชว์นะครับในงานค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณโซอี้เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้เป็นเกียรติมาในงานนี้
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ยุทธด้วยนะคะเจ้าของ
ครับ
Brilliant Jewelry นะคะ ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์อัญมณีที่โด่งดังมากๆนะคะ ก็โซอี้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้รับเชิญมาในงานนี้ งานยิ่งใหญ่อลังการมากๆค่ะ ก็ขอให้งานเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการอย่างนี้ในปีต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆกว่านี้อีกด้วยนะคะพี่ยุทธนะคะ
ครับ ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณคุณโซอี้มากๆครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราไปพบกันในงานนะครับ แล้วก็ชมแฟชั่นโชว์เครื่องประดับสุดอลังการสวยๆพร้อมทั้งนะแขกสุดพิเศษของเราก็จะร่วมเดินแฟชั่นโชว์ด้วยในวันนี้
ค่ะ
โอ้โหรู้สึกตื่นเต้นมากขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ